<coughs> เวลานี้คือ 4 ทุ่ม 37 นาทีเหมาะกับการที่จะเล่นเกมอย่างนี้ Let's go สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Home Sweet Home EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ และในตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำที่มีผีผลักประตูออกไปนะ แล้วก็ตัดจบตรงนั้นใช่ไหมโอเค เรามาเริ่มต่อกันเลยนะฮะ ลูกศรเลือดใช่ไหม ห่างหายไปนานเลย Home Sweet Home เพราะ เอาจริงนะผมเจ็บคอมากเลย หลังจากเจอผีหลายๆตัว นะ แล้วมันก็กรี๊ดคอกูก็แตกอะ โอเคฮะ เจนอยู่ในห้องนั้น เอ้ยไม่ใช่เจนดิ ค่อยๆไปค่อยๆไป ผมวิ่งผมวิ่งผมวิ่ง แล้วผมไปห้องข้างซ้าย ห้องข้างซ้ายมีอะไรไหมห้องข้างซ้ายเฮียไม่มีแต่เลือดไอ้สัส โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย โน้ตช่วยจำของอาจารย์วาลินการลืม1 ถึง 6ก็คือเฮียอะไรวะ ขั้นตอนการทำ ID card 1เสียบบัตรเปล่าที่ต้องการทำ ID card ลงไปในเครื่อง 2กรอกรหัส 3กรอกรหัสที่ถูกต้องให้รูดบัตร โอเค นี่เฮียอะไรเนี่ย ประกันสังคม ไม่เข้าใจ เธอจะตามมาได้ไหม มาสิสัตว์ โอ้ ช้าเกินอ่ะ อย่าไล่ฉันเลย เราจะน่ารัก โอ้ น่ารักจังเลย แต่เธอจะฆ่าฉันอะ ผมว่าผมรู้รหัสแล้วเว้ยทุกคน การลืม1แล้วก็6ใช่ป่ะ ขาดเอาเดี๋ยวขาดตัวอักษรอีก4ตัว <coughs> ซึ่งรหัสบุคลากรซ้ายบนก็คือ183476 83476โอเค183476 enter สวย let's go ID ของอาจารย์นะฮะโอเคตอนนี้เราได้บัตรมาแล้วนะฮะ เธอจะตามมาปะวะ ขอเธออย่าตามมาเรารีบแม่งโคตรนานเลยวะ เฮ้ย ไม่รู้ขึ้นก่อนขึ้นก่อนสักที่นึงเดี๋ยวตามมา โอเคฮะ นี่ไง ชั้น3แล้วเราติด โอ้โหทำไมทางแบบว่าอลเวงมาก ทุกคนพร้อมหรือยังฮะพร้อมหรือยังครับ let's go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  อาจจะเอ๋ไม่เจอว่ะโอเคปิดเลยไม่ต้องตามมาขวาเปิดไม่ได้นะฮะ เราต้องตามหาเจนใช่แล้วเจนอยู่ไหนนะนี่ห้องอะไรเนี่ยมีธูปมีเทียนติดไปหมดเลย พวงมาลัยก็มีว่าตรงพักอ๋อมีตู้เหมือนจะให้แอบด้วยนะฮะ อันนี้คืออะไรอะ ธูปหอมเป็นสิ่งที่ใช้กันมาอย่างช้านานในการประกอบพิธีการทางศาสนา การจุดธูปนั้นล้วนมีความหมายที่แตกกันมากมาย แต่การจุดธูปเพียงดอกเดียวนั้น คือการเชิญดวงวิญญาณ โอเค คือต้องไล่เรื่องรีพีใช่ไหม โอ้ยพูดที่อะไรของกูเนี่ย โอเค Holy shit ธูปหอม เอ้ย โอเค งั้นเราเอาไปประกอบพิธีได้ดิ เพราะเมื่อกี้มันให้ใส่ธูปหอมหนึ่งอัน โอเค โอเค นี่ไงฮะ ปักเลยธูปหนึ่งดอก แล้วไงต่อ อ๋อ ผีมันก็จะเดินไปตรงนี้ แล้วผมก็สามารถเดินไปทางขวาได้ใช่ปะแต่ต้องระวังผีผู้หญิง ผีนักศึกษา โอเคผีเจนเดินไม่ใช่เจนดิใช่โอเคนะทุกคนในฉากนี้เราต้องล่อไอ้ตัวผีแดงอะมาไว้ตรงกลางห้องไว้โดยการเอาธูปไปปัก ซึ่งขอโทษจริงๆนะครับผม ไม่ได้กดอัดมาโทษทีขอโทษจริงๆแต่ว่าเนื้อเรื่องก็ไม่ขาดตอนกันมากครับ เอาเป็นว่าหลังจากที่ผมข้ามจากไอ้พวกตัวแดงนั้นมาได้ใช่ไหมก็มาโผล่ที่ห้องห้องหนึ่งเว้ยก็เป็นห้องนี้นะฮะ ผมพูดอะไรวะขอโทษที โอเคเอ้ยเหมือนห้องตอนต้นเรื่องต้นเกมเลยเว้ยโอเคฮะ เอ๊ะ โอ้สายสิญจน์เต็มเลยว่ะ ทำไมห้องมันคุ้นๆว่า ข้างขวานี่จะเป็นใต้บันไดปะ โย โอ้ยเฮียละได้แฉลงมาแต่ว่า โอ้โห กูจะทำไงเนี่ย คือได้แฉลงมานะฮะแต่ว่า ผมไม่สามารถใช้ได้มันเหมือนจะติดยันอะไรไว้อยู่3อันเลยแล้วนี่คือ อ๋อ ถ้าดับเทียนจนครบประตูจะเปิดได้ ผมต้องดับเทียนใช่ไหมเนี่ย ว้ายว้ายว้ายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่กูซิกแซกเลยกูซิกแซกเลยมาดิมาดิซิกแซกเลยจับไม่ทันหรอก ซิกแซกเลยกูซิกแซกกูซิกแซก ไอ้เหี้ยตู้เปิดไม่ได้ตู้เปิดไม่ได้กูกดเล่นต่อ ไอ้เหี้ยโหลดกูยังโดนแทงอีกไอ้สัสเลย อย่าหันหน้ามานะ ไม่ <laughs> เห็นได้ไง โอเคผมดับเทียนเลย โอเค โอเคปิดก่อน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 โอเคห้องนี้ห้องอะไรไม่รู้นะฮะ ห้องนี้เปิดไม่ได้ห้องนี้ต้องใช้กุญแจ โอเคโอเค ตรงนี้มีเทียนอยู่ให้ดับนะ โอเคดับเทียนหมดทุกอย่างทุกแท่งแล้วฮะ โอเคไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมา โอ้เปิดต้อนรับกูเลยเหรอเชี่ยโอเค fish อ่ะ H S O Home Sweet Home ที่นี่ที่ไหนนะเจนอยู่นี่หรือเปล่า ไม่น่านะ โอเคฮะ เหงื่อผมซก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 เลยอะ พูดดิชีนี่มันที่ไหนวะเนี่ย แล้วข้างขวาไปได้ไหมมีตะเกียงอุ้ยเชี่ย ประตูปิดนะฮะโอเคผมพูดไวไปหน่อยขอโทษทีผมค่อนข้างที่จะโลกนะตอนนี้ อืม มีตะเกียงอยู่2อันฮะ อะไรวะเสียงอะไร ตกใจประตูเปิดชิบหายเลยวะ เฮ้ยเฮ้ย ยังไม่เข้าแล้วกัน shit ห้องนี้มีโคมไฟเอ้ยไม่ใช่มีตะเกียง แล้วก็มีอะไรเนี่ย ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรแฮะ ตุ๊กตาที่เต็มไปด้วยตะปูโอ้โหชีต โอเคฮะ เมื่อกี้มันแหลกอะไรวะประตูนี้เปิดไม่ได้นะครับ ประตูนี้ก็ไม่ได้ กีตาร์โอ้มีรอยเลือดด้วยเว้ยแล้วมีหน้ายิ้มนะฮะมีห้องไหนบ้างวันที่แบบว่าเปิดได้ ไม่ได้ เอ้ยโอ้ได้ เชี่ยมีเทียนมี อะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย โอเคมีโน้ตนะไดอารี่ของเจน ได้แล้ววันนี้ก็คงต้องนอนเบื่ออยู่บ้านอีกตามเคยทีมโทรมาบอกว่างานที่บริษัทยังไม่เสร็จดีทั้งที่นัดกันเอาไว้แล้วว่าคืนนี้จะไปเที่ยวด้วยกัน วันหยุดของทีมผ่านมาแล้วหลายวันแต่ทำไมยังต้องไปทำงานอีก แล้ววันหยุดของเราสองคนล่ะบางครั้งเราก็สงสัยนะเขาเบื่ออะไรเราหรือเปล่าจริงๆเราเองก็คุยไม่เก่งเหมือนกันเขียนหนังสือด้วยบางทีก็แอบคิดว่าวันหนึ่งเราก็ควรที่จะเอาใจเขาบ้างหรือจริงๆแล้วเราควรเปลี่ยนที่ตัวเราเองเหมือนกันนะคิดไม่ตกจริงๆแล้วก็หน้าบึ้ง โอเคครับผมขอโทษนะว่าผมเจ็บคอมากเลยตอนนี้ ครับ <coughs> อ๋อ เชี่ยอะไรมุดไปใต้ โต๊ะวะ สัญลักษณ์บางอย่างชิ้นที่3แสดงว่าต้องมีชิ้นที่1กับชิ้นที่2ใช่ไหม เอ๊ะ ไม่เข้าใจ หายรูปตัวเฮี้ยนี่อ่ะ ชิต โอเคครับ เสียงอะไรวะ เปิดได้นะข้างขวานี้ อันนี้ต้องใช้กุญแจเป็นรหัสซึ่งผมไม่รู้รหัสเลย ประตูนี้เปิดได้ไหมไม่ได้นะ ประตูนั้นก็ถูกของขวางอยู่โอเคที่จะเปิดได้ก็คือประตูนี้ประตูเดียวนะ โอ้ยทำไมห้องมันโอละเวงยังวะ ผมขอไปดูตรงกลางก่อนเหมือนมันจะมีอะไรบางอย่างแปลกๆ แท้จริงของอวิชชาฝังรูปฝังรอยนั้น ผู้ถูกของจะถูกสวมรอยจากวิญญาณคนตายในป่าช้าที่เอาอ๋อ จำตอนแรกได้ปะที่ว่าเราไปเอาดินคุณใส่มาไม่ใช่สิไม่ใช่เราที่ว่าเราไปเจอตุ๊กตาคุณใส่ใช่ไหมแล้วมันต้องเป็นดินจากป่าช้าจากศพอะไรนั่นน่ะ เออ ซึ่งมันมี วิญญาณติดอยู่นะ ห้องนี้เปิดไม่ได้ กูเกือบตกใจแต่กูไม่ตกใจหรอกฮ่าฮ่า ชิ้นที่2รหัสบางอย่างชิ้นที่1โอเคตอนนี้เรามีชิ้นส่วนทั้ง3แล้วนะฮะ โอเคครับทุกคนผมว่าผมรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ผังบ้านเว้ยแต่ว่ามันคือโค้ดบอกตัวเลข นั่นก็คือ482นะฮะ2 yeah let's go ครับต้องตามหาเจน เฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์กูตกใจอีกแล้ว แม่มึง